อ้าว pp ตั้งกล้องทันไหมน่ะ
ทันทันทัน ทันตอนเขาเตะพอดี
โอ้ตายตายตาย สู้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 
<coughs>
เล่นครับเล่นเล่น เวลาเดิน
โอ้พี่ สกอร์ไวมาก
ฮะ
สกอร์ไวมาก2 นาที2 ลูก
โอ้โห
เนี่ยครับต่อไปอะไรพี่
เดี๋ยวจับฉลากก่อน จับฉลากมาดูว่า ppmacub ทีม A เฮ้ยทีม B จะเจอกับอะไร จะเตะเป็นคู่แรกรอบ8ทีม เพราะว่า B มันได้จับฉลากแต้มเท่ากัน
ไหนวะครับสุดแสบแถบเมืองยาง สุดแสบแถบเมืองยางที่ไหนเนี่ยครับ
ใช่ เนี่ยทีมสุดแสบกับเมืองยางเนี่ย เบานะครับเบา
อ๋อจับสลากที่ไหนนี่
จับฉลากทีมไอของโอมอ่ะแต้มเท่ากับทีมหนองขมาง
น้องเข้ามาไม่มา
ไอหนองขมางอีกทีมนึงไอทีมไอ อะไรวะหนองหัวขัว
น้องหัว
เออหนองหัวหมู
น้องหัวเอฟ
เดี๋ยวพันให้พี่เขียนอะไรเดี๋ยว หนึ่งทีมคนแรกพันให้พี่เขียน น้ำนวล
ประตูเล่นมาประตูเล่น
อันนี้สอง
จับแค่สองทีมครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
นี่ยังไงครับ
ตกรอบโอกาสหน้าสู้กันใหม่ เอ้ยไม่ใช่หาที่หนึ่งที่สองนี่ว่าเขียนผิดนี่ว่า
ฮะ
เออเฮ้ย
มันใช่ที่หนึ่งที่สองเหรอครับ เดี๋ยวเอาสายนี้มาก่อนครับ สายอะไรครับของผม
นี่ สายบี นี่อันนี้ครั้งแรกคือหาว่าใครจะได้เป็นคนจับก่อนจับหลัง
หัว
เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือจะต้อง เขียนพิมพ์ว่าที่หนึ่งที่สองยัง
ได้ครับแก่
เนาะ
ทำไมครับ ทีมไหนตกรอบครับ
ฮะ
ทีมไหนตกรอบของสายนี้
ไม่มีตกรอบคือจับหาที่หนึ่งที่สองพี่เกียรติเขียนผิด <laughs> ได้เขียนใหม่แค่เนี่ย
อ๋อแล้วทีมที่ว่าไม่ได้จับ
ฮะ ทีมที่ไม่ได้จับตกรอบแล้วทีมตกรอบ
เกียร์ครับมันมีกี่แมตช์
ทีมของออฟเหรอครับ
มือมีกี่แมตช์
ยาวเลย เดี๋ยวต้องดูตารางก็
ให้เขามาจับด้วยครับส่งตัวแทนมาจับครับ
22 แมตช์อ่ะ
ให้เขาส่งตัวแทนมาจับ
22รอบเช้ากี่แมตช์
ก็ ยาวเลยมันต้องดูในโปรแกรม มันจำไม่ได้ ถ่ายเอกสารไว้ที่บ้าน
รอบเช้า
เดี๋ยวเก็บหมดแล้วคุยกับเพิ่มเลยพี่เกียรติจะได้สบาย
รอบเช้า
รอบบ่ายต้องไปทำงานอ๋อ ทำไงดีวะ นี่แหละทีไม่ยากหรอกเอาให้ง่ายๆ ใช่มันมีทีมนี้ อันนี้อีกคู่นึง
ไอ้เหี้ยกรรมการถ่วงเวลาจัดไอ้สัตว์
อันนี้คือจับฉลากหาว่าใครเข้าเป็นที่หนึ่ง
อ๋อเขามาเลยครับส่งตัวแทนมาครับ
เดี๋ยวให้จบนี่ก่อนมันจะได้ลุ้นไปพร้อมกัน 22
พรุ่งนี้รุ่นเท่าไหร่รุ่น15
พรุ่งนี้15หญิงกับ13ชาย เข้าทางเลยเลย หวานเจี๊ยบ วันนี้ตัดสินยากเพราะว่าเด็กมันแข็งแล้วครูเขามองทีม บางทีพี่เกียรติมองไม่ทันยิงเข้าข้างตะข่ายพี่เกียรตินึกว่าเข้าก็เป่าปี๊ด
ไหนครับของจับ
เหมือนผมวันนั้น
ตะข่ายมันขาด
เหมือนผมวันนั้น
ตะข่ายมันขาดมัน แต่ดีเขาเข้าใจสปิริตเขาเข้าใจด้วยว่าตะข่ายมันไม่ดี มันยิงจากด้านข้างไหม แล้วลูกมันเข้าประตูเราก็นึกว่ามันเข้าประตูไป แท้ประตูด้านข้างมัน ยิงทะลุ
กูเติม มือตอนเช้ากูขอเก็บเด้อ
เออไม่รู้แล้วกูตื่นเช้าอยู่แล้วล่ะ
กูขอเช้า
แบ่งกัน
กูขอเช้าเบิดรอไปมึงเอาไปเลย
No stand
หลังบายไปมึงเอาไปเลยกูให้มึงไปเลย
โอ้หอนแดดวะมึงเอาเปรียบกูเนาะ
เจ๊ยังรอไปกูเฮ็ดงาน
ด้านหลังไม่เอานะ
No stand ฟองสิ เอ้นี่เด้ฟุตซอล เฮ้ย
อ้าวมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เมื่อคืนอยู่หอครับเดี๋ยวไอ้เว้ยมาอยู่แล้วก่อน
เยี่ยมพีพีเยี่ยม
โอ้ยกินหาละ ไม่ได้ค่าน้ำส้ม
พี่เงยหน้ากล้องสิ ทางไหนกล้องไหนกล้องไหน
เฮ้ยนนท์ไม่หมดแต่ว่าซุบ ซุบ ซุบ ซุบ
ตัวเล่นตัวเล่น
ไอ้นนท์ไม่หมดแต่ว่า ชื่อ เฮ้ยจำทัก นนท์จัดเลยนนท์
จอก มึงอย่าปึกคือบักปื้มหลายถึงจะเตะเขานั่นไง
เนี่ยลูกเนี่ย โม่จนลูกบวชว่ะ
บักดำ ดำแม่ง
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
มือใดวะเขาวัด
กูบอกว่ามันโม่จนลูกบวช
มื้อนั้น เล่นเล่น มื้อนั้นคันกูบ่เจ็บนะกูบ่ได้ให้บักจิวครับบ่เสมอพร้อมเหี้ยกูชนะซีพร้อมเนาะ
ดำมึงไล่เยอะเขาดิไม่ต้องด่ากันไล่เยอะกัน ดีพอด บดใจเย็นพอด
บ่ได้ส่ง
เดินก่อนเดินก่อนนั่นแหละนั่นแหละ สวนไว้สวนไว้ ดี
ไปเตะเจอกันอยู่ นาภู ไปส่วน เห็นว่าอยู่เมื่อคืน อย่าไปตัดไปเจอกันอยู่อย่าจับฉลากแมตช์แรกเจอโจ้ลูก เหี้ยกูบ่ไปเลยได้กูนอนอยู่บ้านเลยดิ
2-1นะครับ
พี่แกบบอลสำรองประกาศหาเลยพี่ ลูกนึง
บอลสำรองนะครับใครเห็นให้ส่งคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับเราจะได้เล่นกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับ
ปวด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไหน ดำดำยิงกลางดำดำกลาง กลางกลางเขากลางดำ พูดไปดิพูด
รอบ8 4คู่ใช่ไหมพี่
ไอ โอมมันเจอคู่ตัวเองว่ะ เจอกระป๋องยาวโอมอ่ะ
ไปเกียรติพวกผมเจอนี้ไง
ใช่ใช่ให้เตรียมความพร้อมจบคู่นี้ลงแข่งต่อเลย เดี๋ยวฝนมันจะมาก่อนเราต้องเร่งเร่งก่อน
เนี่ยบอกตาตาไปตา เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตาตามมาตา หลังเขาหลังเขา หลังเขาตาหลังเขา
บ่นะ
อ๋ออ๋อ ครับรอบคัดเลือก กลุ่มดีนะครับคู่สุดท้าย ก็เดินทางเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-1เป็นหนุ่มหน้ามนคนหนองบัวออกนำนะครับ
เดียวกัน
คู่นี้เป็นศึกชิงที่2ในสายนะครับ ชิงที่2ในสายเรามาดูว่าใครจะคว้าโควต้านี้ไปนะครับ
วางบอลแล้วเล่นครับ
เมืองยางได้บอลของบอลอยู่ครับ
ถอยถอยถอย
หนองบัวว่ายังไงหนองบัวเล่นสั้น อยู่ที่เจ้าออมสินไปทางกลับขวา เมืองยาง สกัดบอลออกข้างไป โยกบอลขึ้นมาว่ายังไง ว่ายังไงอยู่ไหมยังอยู่ บอลเข้าไปแล้วก็ บอลก็ชอกออกหลังไป
เฮ้ยตั้มตัวหนึ่งเลยตั้มตัวหนึ่ง ตาพ่อตาเบิ้งตัวนี้ตา
เดี๋ยวจบคู่นี้นะครับเราจะได้ผลสรุปทุกคู่แล้วเราก็จะสรุปผลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใครจะได้เจอใครในรอบ8ทีมนะครับ โอ้เจ้าดอยไว้ไงกระชาก 1 2โอ้โหเข่า อะไร ว่ายังไงหนุ่มเมืองยางเอาแล้วครับ โอ้ย แลกกันสลุดเลยครับตอนนี้
ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ยหวดไปถึงว่ายังไงเล่นเร็วเป้าหมายว่ายังไงอยู่ที่เบอร์7นิดเดียว
ไม่ดำ ดำละ
สำหรับคลิปการแข่งขันย้อนหลังนะครับเราจะลงไว้ที่ YouTube นะครับช่อง ppmacub แล้วก็ Facebook นะครับ ppmacub FC นะครับสามารถเข้าไปชมคลิป กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเราจะได้รับชมคลิปย้อนหลังของเรานะครับ เราจะทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับ สนุกทุกแมตช์การแข่งขันครับไปแล้วโอ้โหออกหลัง เฮ้ยเดี๋ยว ที่มันได้พักอยู่เนาะที่จับฉลาก
คนละตัวคนละตัว
พีมาครับบีกับ
ดำดำ ดำหอยดำ
โอ้โหน้อง หัวหมู คู่ต่อไป ppmacub ทีม B เจอกับหนองหัวหมูนะครับรอบน็อกเอาท์8ทีมนะครับให้เตรียมความพร้อมนะครับ ส่วนรูปเราจะไม่ถ่ายแล้วเพราะเมื่อเช้าถ่ายครบหมดแล้วนะครับ
ตาหน่อยจ้ะ ยุงไงตาดิ
ถอยถอยถอยอีก
ได้ครับ ลงหลังตัวหนึ่งเลย จบจบ จบจบ เยี่ยม
นิดเดียวครับ
ตา
เออ
ตาอยู่หลังเขาตา
อะไรก็ไปเลยไปเลยไปตีเจ้าหน้าของเจ้าตักไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว
แต่แก้วหายอ่ะ
รู้เจ้าตักมุงไปแล้วครับ
เอาฝาลองกินเอาแก้วมันหาย ppmacub นี่แหละเอาแก้วไว้ไหนไม่รู้
ยกแล้วก็ยกขึ้นมาตักเคี้ยวไปแล้วเลย
สวยไปดิ
ทางด้านของหนุ่มน้ำมนต์คนหนองบัวไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วก็ไปแล้วลุ้นยิง ขอโทษขอโพยกันนะครับ
ดำดำไม่ต้องไม่ต้อง ดำ
ถ้าหนักขนาดเนี้ย
เฮ้ยผมดื้อ
ฟรีคิกระยะเผาขน
เดี๋ยว ดำผมดื้อดำ
ฟรีคิกระยะเผาขนเถิดเถิดเถิด
ตักก็ได้
ย่องแล้วก็ย่องย่องแล้วก็ย่องย่องแล้วก็ปังปัง เฮ้ โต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 
ภาคดีๆภาคดีๆไปร่วมเยอะ
รุดทางด้านของจุดแต่มึงยัง มาครับอยู่นี่ทางด้านของเบอร์10เปิดไกลมายังไง ซอยไปแล้วทางด้านของเบอร์10มาไง ซอยก็ซอยยิกไปแล้วทางด้านของหนุ่มน้ำบางคนรุมบัวไปแล้ว เอาไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปื้อขี้ขาด
โอ้โห โอ้โห
ไป
เพื่อนโหได้เสียงเนี่ย เจียวเจียวเจียว
ทางด้านของเจ้าอานนท์คนชุดหมัวนะครับโยนก็โยนมาทางด้านของหนุ่มน้ำมันกระบัว
ล้างได้ล้างได้ล้างได้
มาไงนะไปแล้วทางด้านของเจ้าดิบดิบเดกริบ ทางด้านของเบอร์10ทางด้านของแต่บางอย่างไปไงว่าไงโว้ย อะไรก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใจก็ใจเย็นๆ ใจก็ใจเย็นๆ โดนแจกไปครับ
โค้ด บอกแล้ว
ฟรีคิก ระยะ500 เมตร เบอร์10เป็นตัวค่า
ปักปัก
มาเย็บ ย่องแล้วก็ย่องย่องแล้วยิง ทางด้านของเจ้าตักครับไปไม่ได้ครับตีทางด้านของ แต่แบบยาวไปทางด้านของสุดแสบเลยโอ้ จอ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 เจ้าไปไปไงว่าไงวั น อัน
จับจับ
อานนท์คนสุดเร็วนะครับไปแล้วครับไปเพื่อนแล้วก็ออกข้างไป
ปัก ปักโหดโหด
อะไรของต่อตัวแทบบางอย่างไปแล้วก็ไปเลยไปเลย
อะไรปักอะไร เย้
ใจแล้วก็ใจเย็น ใจแล้วก็ใจเย็นครับ
ตีแรงไปเลย
ไม่มีแพ็ค ครับ ย่องแต่ก็ย่องชงแล้วชงติดทางด้านของรอแทบไปแล้วไปแล้วย่อง
ปัก
ออกหลังไป
ปักจับถึงตีไอ้มันเรียนเล่โพดไอ้มันเรียน รอเดียวอ่ะรอเดียวอ่ะ จับถึงเขาตีเนาะ
ไปแล้วเลยทางด้านของ เจ็บแอบมึงยังไปเปิดไปแล้วครับตีทางด้านของเจ้าดิบดิบแล้วก็ดิบดิบแล้วก็ดิบไปทางด้านของเจ้าตักนะครับ ไอ้นี่ครับแพ็กซินไม่มีจ่ายนะครับ ไปแล้วเด้อทางด้านของเบอร์10มาแล้วแล้วก็ออกไป ทางด้านของ หนุ่มหน้ามนคนน้องว่า
ตาไหนดำเลย
ว่ายังไงครับเจ้านี้เจ้าดิบมองหาเพื่อนแล้วก็ อ้าวห้าแล้วก็ห้าหลา
ระวังโดนเหลืองนะครับ
ใจเย็นนะครับ มาแล้ว
เอาไหมเอาไหม ครึ่งหลังครึ่งหลัง